สวัสดีครับคู่พลัดถิ่นใต้อีสานครับขอจามะเช่นเคยนะครับเราจะมากางเต็นท์กันนะครับ ตะกร้าก็มาถึงแล้วนะครับนอนนอน จอดตรงนี้ดีกว่า ไปดูวิวกันนะครับ ใช้ได้ครับครั้งก่อนก็โน่นนะครับขึ้นมาด้านบนแต่วันนี้เขาทำฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับด้านหน้านะครับอันนี้คือทางเข้านะครับ ก็สวยงามครับ แล้วก็กล้ามาช่วยขนของนะครับพลุงพลังไปหมดครับนี่เต็มไปหมดครับของเนี่ย
มีน้ำกินไหมเนี่ย คอแห้งว่ะ
คอแห้งอะโควิดวะเนี่ย เฮ้เนี่ยช่วยขนก่อนโอเคนะครับขนของก่อนนะครับ
ฮะ เอาน้ำมากินก่อน
อ่าโอเคโอเค กล้ากล้านะครับ
ผักผักพวกใส่ไว้ประดับฟาร์มครับ
เนี่ยครับบรรยากาศด้านล่างนะครับ
บัวบัวก็
ลำลำธารนะครับ โน่น ไปขึ้นไปเขาเขียวนะครับ นะ
น้ำตกจันทเถรครับนี่ตรงนี้หนึ่งโล
โอ้ ตรงไหนนะครับพี่มะ
เนี่ยเดินเดินไปเลยครับหนึ่งโลเนี่ย
อันนี้ก็เจ้าอันนี้ก็คือ
คือ
อ่า
อันนี้คือน้ำตกแท้ๆเลยครับผมที่ตกมาจากน้ำตกชันทเถรมาไหลมาเป็นห้วยท่าไทรไปข้างล่างก็เป็นบางพระเรือที่เขาไปกินกาแฟกัน
ใช่ครับ เดินเดินไปไกลไหมพี่
ไม่ไกลพี่ที่นี่ไปหน่อยเดียว
ไม่เราเราเดินไปได้ยาวไหมกลางคืนจะได้หา
ยาวเลย มันเป็นที่สาธารณะเราเดินได้ทุกอย่างเดิน
กลางคืนจะได้หาวัตถุดิบไง
ใช่ใช่เดินได้ครับหาปลาที่
ใช่ไหม
ที่บางสัตว์บางอย่างมันก็ยังมีสัตว์สงวนหลายอย่างอยู่อุดมสมบูรณ์
สัตว์สงวนเราไม่แตะสัตว์สงวนเราไม่แตะผิดกฎหมาย
ใช่ เพราะเขาสงวนไว้ให้เราแหละเอ้ย
อ่า <laughs> ก็โอเคนะครับ
เนี่ยตอนนี้ก็
กาก้า
อืม
แฮงอยู่ยังไม่ทำอะไรเลยสองชั่วโมงแล้วเนี่ยยืนอยู่เดี๋ยวน่าจะกางเต็นท์แถวเนี้ยครับเนี่ยนะครับ
เออ เดี๋ยวเย็นนี้เรามีเมนูแน่นอนใช่ไหม
กางเต็นท์ตรงเนี้ยครับมีแน่นอนครับ
พี่หาตะไคร้ข้างบนพริก
อืมโอเคนะครับเดี๋ยวขอ
มีที่เราปลูกมีทุกอย่างพี่
ขออนุญาตกางเต็นท์กันก่อนนะครับ
จัดเลยครับผมวันนี้
โอ้น้ำใสปิ๊งเลยครับโอ้โหดูครับ
มาเสพโอโซนน้ำใสมากเลย ปลาช่อนกับปลาไหลไปแล้ว ใช่ใช่ปัญหามืดค่ำรถ
มารอบก่อนก็อยู่ด้านบนโน้นครับแต่ รู้สึกว่ามัน
นี่นี่โต๊ะกับข้าวโต๊ะอะไรเอาของมาก็วาง
น้ำมันเซาะนะครับ
ตรงนี้เลย
ฝนตกหลายวันน้ำมันเซาะพื้นพังหมดแล้ว
อืมยังคือยังไม่เสร็จไงถ้าเสร็จ
เนาะ ตรงนี้ก็เขาเพิ่งทำด้านหน้าใหม่นะครับก็ใช้ได้ครับบรรยากาศครับ
มันก็จะไม่โต๊ะหรอก
ถ้าหลุดสถานการณ์โควิดก็มาเที่ยวได้นะครับฟาร์มในใจนะครับ
เดี๋ยววันที่วันที่ห้าที่หกนี่ก็ร้านกาแฟก็เปิดแล้วนะครับ
นะ อ๋อ
วันที่ห้าที่หกนี้
ด้านบนนี้เนาะ
ครับผมร้านกาแฟเปิด
เข้าทางน้ำตกชันเถนนะครับเข้าทาง เขาเขียวก็ได้นะครับ ฟาร์มในใจนะครับ search search ได้เลยใช่ไหม
ใกล้ๆ อยู่อยู่ใกล้ๆวัดเขาไม้แดงปักหมุดวัดเขาไม้แดงก็ถึง
อ๋อวัดไอ้ปักหมุดวัดเขาไม้แดงเลยครับ
ใช่อยู่อยู่ตรงห้วยท่าไทรเลยตรงนี้เขาเรียกห้วยท่าไทร
พบก็ซ้ายมือนะครับก็ถึงเลยนะครับปักหมุดมาเลย
สังเกตดูว่าครับสีขาวเขียวเหลืองแดงสายเรกเก้
อ่าเรกเก้นะ โอเคครับขออนุญาตเตรียมตัวก่อนนะครับ ป้ายแดงครับเต็นท์ป้ายแดง แล้วก็กางเต็นท์นะครับตอนนี้ อ๋อ ใช้ได้เลยครับ นี่นะครับสภาพบรรยากาศนะครับ มาเดินสำรวจก่อนนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็ จะมาเดินหาปูปูหินนะครับ โอ้น้ำใสมากครับ น้ำเยอะกว่าครั้งก่อนครับที่มานะครับนี่ ครับ สวยงามครับ แต่ปูหินเนี่ยมันจะอยู่ ตัวใหญ่ๆมันจะอยู่ ซอกรูหินจริงๆครับที่เขาเรียกว่าหินหินปูนนะมันเจาะ หินดาน เราก็เอามันยากนะครับ ต้องใช้วิธีล่อ เดี๋ยวกลับไปทำกับข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวกาก้า เพื่อทำกับข้าวนะครับ เด็ดครับหมายนี้เด็ดครับกากาอยู่ด้านหน้าครับ เนี่ย ฝั่งนู้นเป็นถ้ำมันเลยมืดนะ ต้นไม้ใหญ่มันโง้มมาหากัน มันเลยมืดไปหน่อยนะครับ หอบเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปหา ทำ หลามปลาช่อน กับปลาไหลนะครับพอดีกาก้าเขามีวัตถุดิบมานะครับ คืนนี้ก็ หลามปูปูหินนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ขอกลับแคมป์ก่อนนะครับ ได้แล้วครับได้แล้ว บ้องใหญ่จัง หึ มา มา โอ้บ้องเบลอเลย โอ้ แต้มครับแต้ม โอ้ เบลอเทอร์ ว้าย <laughs> เราหลามด้านล่างก็ตรงนี้วะก้า อุ้ย นั่งพักผ่อนกันเหนื่อย โอเค อันนี้กาก้าก็ ทำโอ้โห ลงมาลึกนะนี่ อืมนี่สิ อือหือ หลามช่อนกับ ปลาไหลนะครับวันนี้ ค่ำคืนนี้ มื้อค่ำมื้อค่ำ นี่ครับเชฟกาก้าคนเดิมครับเจ้าเก่า โอ้นึกว่าโอ้เยอะเลยนี่กาก้า รูดแล้วมั้ยรูดรูดยัง
รูดยางมันออกอยู่นะ
เหรอเออรูดกับทรายนั่นแหละ
นี่รูดแล้ว
ใช่เออทรายนั่นแหละตัวเออสุดยอดเลยทราย
ยางออกหมด
เมื่อก่อนก็รูดทรายนั่นแหละ
น้ำไหลด้วยพอดีเลย
ถูกต้องครับ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ น้ำใสปิ๊งเลยครับ ยอดเลยครับเฮ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยกาก้า นั่น
เสียงอะไรร้อง
นี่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  นะ นั่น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 
ไหน
นั่นนะ
ไหนวะ
เหรอ โอ้โหลายพร้อยเลยครับนั่นนะ
ไหน
<laughs> ตาลาย ตาลาย
ตาลายเลย
เออโอเค โอเคนะครับเมนูค่ำคืนนี้เด็ดแน่นอนครับหลามไม้ไผ่นะครับ กับเชฟกาก้า ไม่มีอดครับมาทริปนี้ไม่ต้องห่วงครับ
วัตถุดิบก็จากธรรมชาติ
เดี๋ยว กินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บก็ มาหาปูหินกันนะครับนู่นน่ะขึ้นไปด้านบนน่ะที่
วัตถุดิบจากธรรมชาติ
ตอนไปสำรวจกันทีแรกนะครับ โอ้ยสุดยอดแท้วันเนี่ย มันไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ธรรมดาแล้วครับ
มัน ขอบอกนะ นะ
อืม
ไม่ได้มากินแบบนี้นี่โอ้โหแบบไม่รู้เลยนะ
ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ให้หน่อย
ใช่ไหม
แล้วค่อยส่งไลน์ให้ผม
อืม
น้ำก็มาอาบน้ำคลองได้สบายเลย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอามุมนั้นก่อน มุมล้างผักไงเมื่อกี้ ใช่ไหม สุดยอดแล้วกาก้า
เข้าครัวหัวปลา
ไม่มีเงินทองแต่น้ำใจใหญ่หลวง
เข้าครัวหัว
ท่านได้รู้จัก กับคนคนนี้แล้ว ท่านจะ ไม่ลืมพระคุณแน่นอน
ใจดีครับกาก้า
ไม่มีอดนะครับ
ใจดีจะดูคลิปป่าผักดูไอ้โพสต์ป่าผักบุ้งผมเนี่ย <laughs> หมดทั่วโลกมาจากทั่วโลกกูนะ
ป่าผักบุ้งไหนวะ
โพสต์ใน YouTube ในไอ้ ในนั่นไงใน Facebook นะ
เหรอ
อืม นู่นมาคอมเมนต์จากทั่วโลกเลย อยู่อิตาลีบ้างเยอรมันบ้างหมดอ่ะ
อื ม เด็ดเลยทีนี้โอ้โหไอ้ไม่ไม่ไม่หั่นสับหน่อยปลาไหลลงทั้งตัวเลยนะ
ทั้งตัวเลย
เหรอ
นั้นก็ใส่เป็นท่อนก็ฉีกกินเอา
อื
ช้อนช้อนตักๆเอาเลย
ม เดี๋ยวเปื่อยยุ่ยหมดแล้วไม่ต้องห่วงใช่ไหม
อืมเดี๋ยวมันยุ่ยของมันเองใช่เดี๋ยวมันยุ่ยของมันเอง
เออ นี่นะครับกรรมกรรมวิธี
เดี๋ยวมันยุ่ยของมันเองแหละ
ไฟลุกโซนแล้วนั่นน่ะนู่นน่ะไปก่อไฟมาเมื่อกี้เหงื่อท่วมเลย
ข้าวไม่ทันได้หุงเลย
เออไม่เป็นไรไม่ได้รีบอยู่ได้ทั้งคืน กลับสายๆนะพวกนี้เนาะ
อืมแน่นอน
อืม ตอนนี้ก็ จะหุงข้าวแล้วนะ โอ้โหตัดตัดไปก่อนครับหลามแล้วจะหุงข้าวก่อนหรือหลามไปพร้อมกันเลยเหรอ เออโอเคจะได้ไม่เสียเวลา รู้สึกหิวแล้วเนี่ย โอ้ รู้สึกมันบางเนาะไม้ไผ่นี้เนาะใช่ไหม โอ้ชามชาม เบลเลอร์เลยนะเนี่ยใช่ไหม
ผมไปทำท้องหลามก่อน
<laughs> กำลังวุ่นวายปั่นป่วนเลยตอนนี้นะครับหิวก็หิวตอนนี้บั้งเสร็จแล้วนะครับเนี่ยสองบั้งเลยน่าจะไม่พอบั้งเดียวนะครับ ตอนนี้ก็กระบวนการ ยัด ช่อนกับปลาไหลลงกระบอกไม้ไผ่นะบั้งไม้ไผ่นะครับตอนนี้โอ้โหสวยงามมากครับ อือหือดูครับนะ นะครับเกี่ยไม้ไผ่เนี่ยทำให้หอมนะครับใช่ไหมแล้วก็
ใช่ใช่
<coughs>
ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง
มีหม้อสนามอีก
เกินไป จนลืมว่า
มีใครคนหนึ่ง
เขาต้องการเวลา
นี่ก็หุงข้าวแล้วนะเมื่อกี้หุงข้าวแล้วนะ
อืม
อืมเทให้หมดเลยเครื่องเนี่ย
ก็ต้องเทหมดอยู่แล้ว
อืม โอ้สุดยอดเลยครับเมนูนี้ ดึกน่าจะมีอีกเมนูนะ ถ้าถ้าไม่ตึงซะก่อนนะ <laughs> ถ้าสมไฟว่า ชอบครับชอบแบบนี้ครับไม่ มันถามว่ามันสิ้นเปลืองไหมมันก็ ใช้งบเยอะนะ งบกินเหล้านะครับไม่ได้ว่างบซื้อกับข้าวอะไร <laughs> หมดกับเหล้าจะเยอะมากกว่า ค่ารีสอร์ทเขาก็ตอนนี้ก็หัวละร้อยนะครับ
ก็ เนื้อมันก็โอเค
ข้าวลงบ้างลงครับตอนนี้เชฟกาก้าครับ
ป่าก็ลงไป แต่นี่เท
เป็นไงโอเคไหมเสาโอเคไหม ปักหลักเองนะนี่
เสาเอียงๆอยู่แต่ไฟยังไม่ได้ติดให้
ฮะ เอียงเอียงไม่ต้องเป็นประเด็นเอาความคงทนไว้ก่อน
เช้าเช้าสี่สิบดีกรีสี่ครับเมื่อเช้านี่
เนาะ
ก็นี่รั้วรั้วเราเรา
แน่นอนครับ
วันนี้ก็
ชุดนี้
อยู่นี่เลยครับวันนี้พี่กาก้าสายป่าครับ
อยู่กับป่ากับเขาครับ
เดี๋ยวพาพาไปดูพวกหัวป่าวันนี้
ครับผม
ได้ของอร่อยแน่วันนี้
ของอร่อยของอร่อยวันนี้
พี่มะ นี่นี่นะครับเจ้าของเจ้าของรีสอร์ทกับหุ้นส่วนเจ้าของรีสอร์ทนะครับตอนนี้
อะไรครับ นี่ ขอดูหน่อยครับพี่นี่วันนี้
ก็เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะพี่
วันนี้ฝากท้องไว้เลยครับนี่
อ่าฝากท้องฝากท้องโอเค
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อย
โอเคฝากท้องลงไปคลินิกว่ะ
ไม่ต้องไปไปวัดเฮ้ย
นะ
พี่ครับ
<laughs> โอเคนะครับ
ดีครับสวัสดีพี่บอย
แจมครับแจม
ไฟมันแรงนะเดี๋ยวก็
ดูดูนะครับนี่ครับหม้อหม้อสนาม
ได้บางแหลมเลยครับ อืม
แล้วก็บั้งไม้ไผ่อ่าหลาม
อะไรยัดยัดปลาไปแล้วนะปลาปลากับปลาอะไรปลาไหลอะพี่
หลามหลามปลาไหลกับปลาช่อนครับ
หลามปลาไหลกับปลาช่อนนะวันนี้
อ่า โอเคนะครับ
หม้อเราใหญ่มากเลยดูนี่นี่นี่พามา อย่าคิดว่าผมอยู่สายเขียวแล้วจะเป็นบ้อง
เดี๋ยวทำ จานกินข้าวก่อนนะครับนี่
ชามชามใส่ชามใส่หลาม
ชามชาม ชามใส่หลามนะครับ โอ้โหชามใหญ่นะนี่
สองชามไง
นะโอเค
ก็หลามสองบัง
อืม ไม่ยากครับไม่ยาก อยู่ที่ความขยันนะ อืมดูดูกรรมวิธีก็บอกกรรมวิธีด้วยนะว่าเราทำจานยังไงแบบไหน เออเรา การสับต้องเท่าไหร่สี่สิบห้าองศาหรือสามสิบ โอ้ชามใหญ่เลยนะนี่ ให้กินไม้ไผ่อยู่นะเกี่ยเกี่ยมันโอ้โหมันหอมมากเลยเขาเรียกเกี่ยไม้ไผ่
ก็มันให้มันร้อน นี่แหละคิวนี้แหละ ต้องถ่ายคิวนี้ให้ได้ บ้างหนึ่ง โอ้โหนี่แหละนี่แหละ นี่แหละเขาต้องถ่ายทำช็อตนี้ไหม